ที่พีคเลยที่บอกกับตัวเองว่าไม่มีอะไรหรอกที่นี้ทำไม่ได้ ก็ขอบคุณมาแล้วแต่ค่ะ ค่ะจากนั้นก็ทำงานในตำแหน่งด้านวิทยาศาสตร์มาก็ 12 ปีนะคะเป็นทั้งครูเป็นทั้งนักวิชาการงานค่ายนะคะ
ว้าว
แล้วก็ ล่าสุดก็เป็นนักวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์จุลินทรีย์ที่ใช้ในการเกษตรค่ะ ค่ะ ก็ พอทำมาได้นะคะ ก็เกิดจุดวิกฤตค่ะ คุณแม่เข้าโรงพยาบาลฉุกเฉิน
อุ้ย
ค่ะตอนนั้นก็คือแม่ได้หยอดตาผิดแล้วตามองไม่เห็นทั้งสองข้างเลย
โอ้
เราก็ไม่มีจิตใจจะทำงานแล้วก็เลยบอกเจ้านายค่ะขอลาออก
โอ้
ค่ะแล้วก็กลับมาอยู่บ้านนะคะ ดูแลแม่จนตามองเห็นปกติค่ะ จากนั้นกลับมาอยู่บ้านแล้วก็ หาดูค่ะว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำอะไรดีล่ะ งานประจำเราทำมาต้องหลายปีแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์ชีวิตตัวเองเลยทำมาก็ไม่ได้มีรายได้ที่เยอะขึ้นแถมแบบเครียดอีกด้วยค่ะก็เลยกลับมาทำเกษตรเองค่ะแต่ด้วยการที่กลับมาที่บ้านก็ไม่ได้เห็นด้วยก็เหมือนพ่อแม่คนทั่วๆไปนั่นแหละค่ะที่อยากให้ลูกทำงานประจำเป็นเจ้าคนนายคนแต่นิดได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่างานประจำไม่ได้ตอบโจทย์ตัวเองก็เลยตัดสินใจสู้ด้วยตัวเองเพราะอย่างที่บอกจบม.เกษตรมาบอกตัวเองเลยว่าไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้นอกจากไม่ได้ลงมือทำค่ะ
อ๋อ
แล้วก็บอกที่บ้านว่าไม่ต้องมาช่วยหนูนะเพราะว่าถ้าพ่อแม่ช่วยก็ไม่พ้นคนเอ็นดูจากชาวบ้านอยู่ดีนะคะว่าก็ไม่พ้นพ่อแม่หรอกที่มาช่วยก็เลยทำเองทุกอย่างเลยค่ะด้วยเงิน 40,000 บาท
โอ้
ก็ซื้อดินมาถมแล้วก็ทำเกษตรเองทั้งหมดค่ะ
โอ้
ทำจนครบวงจรเลยค่ะแล้วก็ให้ความรู้เกษตรกรด้วย
โอ
อันนี้คือ้การสร้างตัวตนเพราะว่าตอนแรกเนี่ยนิดไม่ได้เป็นวิทยากรนะคะแต่เอาตัวเองเข้าไปยังไงก็คือนิดมีโอกาสไปฟังเกษตรตำบลพูดเรื่องเกษตรค่ะแล้วนิดก็เลยบอกกับเกษตรตำบลว่ามีอะไรให้หนูช่วยไหม เขาเห็นเรากล้าเขาก็เลยให้เราทำพอเราก็เลยพูดให้เขาฟังนะคะก็เลยมีการบรรยายเนี่ยค่ะ
อืม
10 กว่าครั้งเลยค่ะ
โอ้
ค่ะ ทีนี้นอกจากเราทำเกษตรเองให้ความรู้ด้วย เป็นการสร้างตัวตนคนก็เลยสนใจเขาก็เลยถามหาในสิ่งที่เราใช้ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นในการขายของออนไลน์ค่ะ
อ๋อ
ตอนแรกก็ไม่ได้มีหน้าร้านนะคะแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆเพราะว่าเพิ่มความน่าเชื่อถือก็เลยทำร้านขึ้นมาค่ะ ค่ะ จุดเปลี่ยนชีวิตอีกครั้งหนึ่งก็คือเมื่อปี 63 ค่ะ พบว่าตัวเองมีเนื้องอก ค่ะ ขนาดประมาณ 10 เซนนะคะก็เลยต้องเข้ารับการผ่าตัด เมื่อผ่าตัดหมอก็เลยบอกว่าให้หยุดทำเกษตรอย่างน้อย 1 ปี แล้วก็เป็นจังหวะที่อยู่ช่วงโควิดพอดีก็เลยคิดว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงเรา ก็เลย เนี่ยค่ะเป็นจุดเริ่มต้นของ A4S นะคะ ก็เลยหาของมาขายเพิ่มคือแต่เดิมอ่ะนี่จะเป็นพวกจุลินทรีย์ที่ใช้ในการควบคุมโรคกับควบคุมแมลงแต่นิดยังหาผลิตภัณฑ์ที่เป็นสารอินทรีย์และเป็นตัวบำรุงไม่ได้ค่ะก็เลยไปเจอเพจของลูกชายพี่วัดค่ะ ค่ะนี่ก็เลยทักไปหาเพื่อ ขอสมัครเป็นตัวแทนเพื่อจะเอาของมาขายค่ะจุดเริ่มต้นก็คือเนี่ยแหละค่ะก็กรกฎาคม63ค่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปถึงวิธีการว่าทำยังไงขอให้ดูผลสำเร็จก่อนนะคะ ค่ะทำ A4S แล้วได้อะไรบ้างหนึ่งเลยก็คือปลดหนี้จากการเรียนกยศ.ค่ะ สองก็คือการกลับมาแล้วได้อยู่กับพ่อแม่นะคะยามแก่เฒ่าแถมยังมีเงินให้เงินเดือนเหมือนงานประจำนะคะ สามก็คือได้ท่องเที่ยวฟรีกับบริษัท A4S ค่ะ ค่ะแล้วก็ยังได้ใช้ชีวิตที่เราต้องการคืออยากตื่นตอนไหนก็ได้ไม่ต้องรอวันจันทร์ไม่ต้องรอวันศุกร์ เบื่อมากวันจันทร์ศุกร์เนี่ยนะคะก็เลย ชอบมากเลยค่ะเพราะว่าตื่นสายได้ทำงานที่ไหนก็ได้นะคะ ค่ะและข้อที่5นะคะก็คือรายได้ค่อนข้างมั่นคงแล้วค่ะ ตอนแรกนิดมาแรกๆก็คือขายอย่างเดียวไม่ได้สนใจ ตอนนั้นก็ไม่ได้มั่นคงนะคะแต่ตอนนี้นิด